สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Forest Ranger ครับ ตานี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่มีฮิวให้เลยครับ ผมก็เบอร์เบอร์ว่าไม่รู้จะเล่นอะไรครับ ก็เลยจบมาที่ Forest Ranger ครับ โอ้จริงๆ น่าเล่นพิกนะครับ แต่ว่าพิกเบื่อแล้วครับ เลยเปลี่ยนตัวบ้างครับ ชิ้นแรกที่ต้องการครับ อืม ตัวค่อนข้างหลากหลายครับ Attack ก็เยอะ น้ำแข็งก็เยอะ เลือกสมุดเก็บดอกเบี้ย สมุดไอ้กระดาษ กระดาษเก็บดอกนี่ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ครับ เลยลอง refresh สักหนึ่งทีครับ อืม Lucky Go ก็ดีครับ แต่เลือกเป็นตราช่างครับ ตราช่าง เผื่อว่า เผื่อว่ารอบสองเราอาจจะได้ฝาเบียร์หรือเปล่า เพราะว่า Ranger เรามันก็ต้องการ skill rare ครับ skill rare สายหลบ สาย ulti อะไรเงี้ย ตานี้มีสาย ulti ที่เห็นเห็นก็น่าจะมีตัวฟอสเมด แล้วที่เหลือก็เป็นสาย attack พวกแอค พวกสโนแมน พวกเบรดชิปซันดอร์สไนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่สาย attack น่าจะเยอะครับ ลุงนี้มาเก็บดอก attack ก็น่าจะดีนะ แล้วเป็นไปตามคาดครับ สุดยอดตัวต้นเกม damage แซงชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกิน ดวลกันหนึ่งหนึ่ง ตอนเวลหนึ่งไม่มีของนี่ ถ้าจะเอาตัวนี้ลงได้นี่ อาจจะมีแค่พลิกหรือเปล่า แบบพลิกดวงดีๆ อะไรเงี้ยแล้วเลือกเป็นหลบโล่ครับ ตอนนี้ผมกะว่าอาจจะเล่นสาย ulti มาดวล มาดวลกับสาย ulti คนอื่นครับ ดวลกันเลยว่าใคร stun ก่อนประมาณนั้น ไม่เน้นหลบแล้วครับ หลบอาจจะไว้หลบพวกสาย attack อะไรเงี้ย ถ้าเล่นคู่กัน แต่ว่าก็ไม่มีฮิวก็อาจจะได้เจ็บอยู่ครับ แล้วสปิริตน้ำแข็งคนนี้ ยังไม่มี skill ครับ มีแค่เลเวล ก็สู้เราไม่ได้ครับ ฟีดดอทนี่ผมน่าจะยังไม่เล่นครับ เน้นไปหลบแล้วก็เป็นดาบแตกครับ เพราะว่าสาย attack ค่อนข้างเยอะ แล้วดาบดาบแตกขั้นสองครับ ถ้าเกิดว่าตานี้เรามีฮิวอ่ะ ผมจะไม่ซื้อนะดาบแตกอ่ะ ผมจะไปฮิวสู้แทน แล้วเดี๋ยวเป็นได้ซื้อ skill ulti กับเขาสักทีครับ เจอกับลิสสายตีคนนึง ตอนนี้สายตีมีค่อนข้างเยอะแล้วครับ สี่ห้าคนเลย แต่เหมือนตัวน้ำแข็งเมื่อกี้ตัว snowman อ่ะ น่าจะเล่นสาย ulti หรือเปล่า แล้วผมแพ้ครับ เขาน่าจะแอบมีพ่วง skill ulti เล็กน้อยครับ ทำให้ ulti เขามาไวมาก หา skill กันต่อครับ ต้องการ ulti ตอนนี้เราจะเล่นเป็นสาย ulti แล้วดวลกันเลยครับ ใคร stun กันก่อนครับ แต่เราจะเสียเปรียบนะ เพราะว่าคนอื่นเขาเป็นแบบว่าน้ำติ ulti แล้วแบบว่ามีน้ำแข็งแถมด้วย มันจะทำให้เรายิงช้า skill จะไปถึงช้าครับ damage เราจะทำได้ช้ากว่าคนอื่นเขาแล้วชิ้นที่สอง refresh หาฝาเบียร์ครับ แล้วไม่มาเลยครับ ช่วงนี้ผมใช้การ์ดเปลืองมาก แล้วก็ไม่เจอครับ งั้นไปลุ้นกันที่ชิ้นที่สามครับ ตอนนี้เอามาอีกหนึ่งตะเกียง ไอ้หนึ่งตราช่างครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อ skill rare ได้ทั้งหมดแปด skill นี่ถ้าผมได้ แต่ว่าฝาเบียร์รู้สึกจะมีแค่ขั้นขั้นหนึ่งสองหรือเปล่า อาจจะไม่มีขั้นสามไม่รู้ครับ อัพไปก่อนครับ ulti ulti แล้วก็ ulti Fury Energy ครับ ทำให้ได้ ulti มาเร็วขึ้นครับ ตอนติดสถานะ Fury จริงๆ เราควรเน้นไปที่ทำให้ ulti เรามาเร็วๆครับ แล้วคนนี้เล่นเป็นสายโล่ครับ เนี่ยเขาเสียเปรียบเราตรงนี้เพราะว่าตอนที่เรา ulti แล้วเราจะหลบกายภาพได้ ยิ่งถ้าเขา ulti มาตอนใกล้ๆใกล้ๆตอนเรา ulti ด้วยเนี่ย ulti เขาโดนหลบกระจาย แล้วผมไปสาย ulti ต่อครับ ได้ ulti หลบ เดี๋ยวผมจะอาจจะยังไม่รีบอัพ skill rare หรือเปล่า เดี๋ยวจะรอดูชิ้นที่สามครับว่าจะได้อะไรมา combo หรือเปล่าครับ แล้วผมอัพเป็น ulti คิ ulti หลบครับ ช่วยมาเร่งเกรด ulti ของเราครับ เมื่อ passive ตีติดคิ แล้วก็เราหลบได้อะไรเงี้ย มันจะ combo กัน แล้วฟูเรียสเมดครับ ลุงแดงเล่นเป็นสายหลบ นี้สายนี้ค่อนข้างแปลกนะครับ ulti เรามาไวกว่าครับ เรียบร้อย refresh หา skill กันต่อครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เราจะเล่นเป็น ulti แบบว่าได้ cri แล้วได้เกรด ulti ขึ้นมาคี ulti ก็เลยต้องซื้อ cri boost มาครับ แล้วเมื่อกี้ลุงแดงเจนเป็นสายหลบครับ เราก็ซื้อตัดหลบสักเล็กน้อย แล้วก็เหลือเงินเก็บภาษีครับ เก็บดอกเบี้ยห้าสิบ เราเจอกับตัวใหม่ฟอสเมดครับ เล่นเป็นสายหลบเหมือนกันครับ อย่างนี้ว่าผมนี่รีบ build stun ขั้นสามก่อนนี่ผมน่าจะได้เปรียบ ผมก็เป็นตัว ulti สุดโกงครับ เป็น ulti ที่แรงมาก แล้ว refresh หากันต่อครับ แล้วก็ซื้อเป็น base shield เล็กน้อยครับ อาจจะแวะไปสายโล่บ้าง แล้วก็คนเล่นหลบเยอะครับ เป็นต้านหลบ แล้ว skill rare มาแล้วครับ ซึ่งมีสอง สองทางเลือกครับ คืออัพเลยกับ รอ รอสอง turn อะรอ turn รอสาม turn อะตาที่แปด ตาที่เก้า เออ ประมาณสองตา ตาแปดเก้า เพื่อไปลุ้นไอสมบัติชิ้นที่สามครับ ยังดีที่เราชนะบ่อยครับ save เลือดมาได้เยอะ แล้วเจอแอคครับ เรามี Attack Mid ค่อนข้างเยอะ จะช่วยได้หรือไม่ครับ แต่ damage แรงเหลือเกินครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ แตก damage แรงเกินไป แล้วโดนไปห้า damage ครับ เจ็บๆ รอกันต่อครับ เราต้องแข็งไว้ครับ ตาที่สองน่าจะเจอ อ่า เจอ snowman ครับ เรา อันนี้ผม ผมน่าจะดูผิดตอนที่คลิปอะ แต่จริงๆแล้วเราเจอ snowman ครับ damage เขาสองเอง ไม่เป็นไรครับ เจ็บไม่มาก ดีนะผมไม่ลกแล้วรีบ up เพราะว่ากลัว damage ห้านะ มาเจอกับ snowman ครับ เป็นสาย ulti โอ้ แต่ว่าปาโลเจ็บเฉย เป็นสาย ulti โล่เหรอ แปลกๆครับ ไม่แปลกหรอก เพราะเราก็จะเล่นเหมือนกันครับ แต่เราไปดันไปเล่นหลบด้วย เรียบร้อยครับ เรา ulti เราถี่กว่า เขามี skill rare ก็จริง แต่เขาไม่มี skill มา boost เลย แล้วเจอ Study Note ครับ combo กับสองชิ้นแรกเราพอดีเลย อ่า แล้วผมเลือกเป็น ulti ทีแทนครับ จะซื้อ Energy Ultimate เพื่อขึ้นสามดาวหรือว่าซื้อ skill อื่นเพื่ออัพเป็นสองดาวครับ เน้น เน้นเยอะก่อนครับช่วงนี้ แล้ว Attack Mid ครับ พอเพิ่งโดน Act ตบมา แล้วก็คี boost ครับ เพิ่มคีในให้ passive อ้าวแล้ว ulti ทองมาครับ ผมว่า skill ผมค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถรอได้ครับ เจอแอคสายตีแต่เรา Attack Attack Mid ขั้นสี่ครับ น่าจะสู้ได้ แต่ว่า damage หลักเขาอยู่ที่ Vanguard Attack ครับ ตีเป็นเวท แล้วเรายังไม่มีหลบเวทครับ เรียบร้อย ulti ติดคีมาหัวแตก แล้วได้ ulti ทองแล้วก็ Attack Miss ขั้นห้าครับ Fury Energy แล้วก็ Charge Dot ครับ แล้วสายหลบมาให้ซื้อครับ ผมน่าจะซื้อ War Time Agility แล้วก็กดตาช่างครับ อย่างน้อยช่วง ห้า วิแรกผมน่าจะหลบได้เยอะ บวก สิบหก นะ แล้วก็เดี๋ยวไปสายคีด้วยครับ เจอกับสายตีครับ คนนี้เน้นตีทีทีติดคีหรือเปล่าครับ เพราะว่าคีสี่สิบห้า คีค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าเขาตีไม่ออกครับ เจอเรายิง stun ด้วย แล้วก็ Attack Miss ด้วยครับ เรียบร้อย ผมเช็คดูว่า ulti ผมขึ้นอันไหนเยอะบ้างครับ ตอนนี้ Charge Dodge ขึ้นค่อนข้างเยอะครับ แล้วอัพเลยครับ skill rare แล้วอัพ ulti แล้วมาเจอตอนที่ skill ฝั่ง AGI ขึ้นสองดาวครับ จะมีโอกาสเจอ skill rare ครับ แล้วก็ dodge ขึ้นมาให้เราอัพครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะเก็บเงินครับ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อ Magic Dodge แล้วอัพขั้นสอง การอัพหนึ่งครั้งนี่จะได้บวกสี่ใช่ไหมครับ แล้วผมกดกดตาช่างอีก ผมก็จะได้อีกบวกสี่กลายเป็นบวกแปด ซึ่งอัพปุ๊บขึ้นสามดาวปั๊บเลย ถ้าดวงดีๆอาจจะได้เจอ skill rare อีกรอบหนึ่ง แล้วมาเจอสาย Attack ครับ คนนี้แพ้ทางเราค่อนข้างหนัก เพราะว่า ulti เป็นกายภาพครับ เราหลบได้นี่ จังหวะนี้นี่เรียบร้อยครับ หลบ แต่ว่าเขาออก Vanguard Attack มาแก้ทางเราครับ เรายังไม่มีหลบเวท ก็เลยยังหลบไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมมีแล้วครับ เรียบร้อยขั้นสอง แล้ว skill rare มาให้ซื้อจริงๆครับ ได้ขั้นสามเลยครับ อ่าแต่เลยป้าย ต้องการอีกหนึ่งโล่เพื่อขึ้นหนึ่งดาวครับ ผมจัดเลย แล้วเดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยสามสิบครับ ต้องการ skill rare ที่เหลือครับ stun ต้องสามดาวครับถึงจะสุด คู่ต่อสู้ถึงจะขยับอะไรไม่ได้ครับ อ่าแล้วคนนี้เขาไปสายหลบจนสุดเลยครับ แต่ค่าหลบไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าเอง แล้วผมพอจะมีตัดหลบเล็กน้อยครับขั้นหนึ่ง โอ้ แล้วเขาสะท้อน ulti ผมมาครับ แต่ว่าได้ครั้งเดียวเท่านั้น ulti ผมก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นครับ เน้น เน้นมาทีๆ แล้วผมอัพ ulti ต่อครับ โอ้ชาร์จคลีครับ ของดีที่เราต้องการครับ แล้วก็เป็นเบสเลดเพื่อให้ค่าสถานะ Fury มาไวๆครับ จะได้ regen ulti และ ulti มาให้อัพเรื่อยๆครับ มาก็อัพครับจังหวะนี้ อืม Fury Extension ก็น่าสนใจครับ ทำให้เรารี Fury Energy ได้เยอะขึ้นครับ แต่เลือกที่จะเป็นซื้อเบสเลดแล้วก็คลิ boost ครับ หมดตัวเลย แล้วเดี๋ยวจะซื้อเป็น Deep Mastery ครับ ทำให้โล่ที่เรา gen ขึ้นมามันแข็งโป๊กหน่อยครับ โล่เราค่อนข้าง ค่อนข้าง gen เยอะอยู่นะ น่าจะมาจากค่าหลบหรือกับ ulti อะไรเงี้ย ulti โล่หลบโล่ โอ้โห แต่สู้ไม่ได้ครับ แต่ได้โล่แล้วน่าจะแข็งขึ้นครับ แล้วก็เป็น dodge boost อ้าวไม่ไม่เอาเฉยครับ โอ้แล้ว Deep Mastery ขั้นสามมา มาก็ต้องอัพครับ เราจะเน้นไปที่สาย ulti กับสายโล่ก่อนครับ สายหลบน่าจะไม่ได้เน้นมากสำหรับตานี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันมีคนที่เล่น ulti ด้วยเผื่อจะโดน stun แล้วมันหลบไม่ได้ครับ แล้วคนนี้เป็นครินำครับ โอ้ยิงมาห้านัดเลยเหรอ ดอกแรกเมื่อกี้ แต่ว่าโล่เราค่อนข้างแข็งครับ เขายิงไม่ค่อยเข้า เรียบร้อยครับ เกือบไปอยู่เหมือนกัน เนี่ยชิ shield dodge นี่เราอย่างเยอะ อ่าแล้วผมเลือกเป็น P Battle Shield ครับ เพื่อจะทำสองสอง skill เพื่อเอาดาวครับ แล้วได้ ulti ขึ้นมาแล้วก็ stun ครับมารอให้เราซื้อ เป็น stun สามดาวครับ จะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้น มีให้ซื้อได้อีกสองครั้งครับ ไอตาช่างของเรา ตอนนี้เราอยู่หลังท้ายครับ แพ้แอคตานี้เราน่าจะจบเลยครับเจ็ด damage พอดี แต่ว่าเรามีของแก้ทางค่อนข้างเยอะแล้วครับพอตีไม่ออกครับงึกงึกงักงักงึกงักเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ซื้อ P Battle Shield มาด้วยแล้วเพื่อมากันกันช่วงแรกของเขาครับ แล้วผมอยากได้คริครับ โอ้ แต่ว่า Attack คริคือได้หนึ่งดาวทั้งคู่เลย ผมก็เลยเลือกซื้อมา จริงๆทางเลือกที่ที่ดีกว่าคือต้านครินะครับเมื่อกี้ สาย ulti จริงๆถ้าเรากลัว ulti คนอื่น ผมควรซื้อลดค่า ulti คนอื่นเขานะ Energy Cost เนี่ย แล้วกลับมาแก้แค้นครับ รอบที่แล้วเขาชนะเราไปครับ งึกงึกงักงักไปครับ เราหลบเวทได้แล้วครับ รอบนี้ โอ้ หลบ ulti ได้ด้วยครับ สบายสบาย เรียบร้อยครับ damage เขามีแค่ Vanguard Attack เท่านั้น แล้วผม refresh ครับ อืม ถ้าถ้าซื้อหลบเวท เอ้ย ถ้าซื้อคีเวทมาก็คือได้ ulti ครับ แต่ถ้าซื้อคี boost จะได้เร่ง ulti แล้วผมเลือกเป็นคีเวทสองอันครับ ขึ้นเป็นสองดาว refresh หนึ่งทีเพื่อลุ้น ถ้าเอาคุ้ม เอาดาวคุ้มก็คงจะเป็น War Time Rampage ครับ แล้วเดี๋ยวกดตาช่าง ตาหน้า กะว่าดวลให้จบกันภายในห้าวิแรกครับ หวังว่า ulti เราจะติดคีบ้างนะครับ แล้วยิงครับ ยิงเปิดมา โอ้โห โดน E Battle Feed slow หนักมากครับ แล้วเขามี Frost Nova แต่ว่าโล่เราค่อนข้างแข็งครับ เรียบร้อย พลัง P Battle Shield ไม่แน่เราอาจจะหลบเขาได้ด้วยเมื่อกี้ แล้ว War Time Rampage ขั้นสองครับ Refresh มาเจอกับ Fully Extension ครับ อ่าแล้ว charge damage มาครับ skill passive เราค่อนข้างรัวอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากได้ Energy Ultimate มากกว่าครับ มันจะทำให้ ulti ผมมาถี่ขึ้น อ่าแล้วผม refresh เลย shield อัน shield ultimate ครับ ช่วยให้เราสร้างเกราะได้เยอะขึ้นครับ โล่เราค่อนข้างแข็ง แล้วยิงไปก่อนครับหนึ่งหนึ่งนัด นัดที่สองตามไปครับ เจ็ดร้อยไม่ติดคิเลยครับ โอ้โห ยังแพ้อยู่ครับ damage เขาแน่นจริงครับ Frost Nova พันเก้า แล้วเราเพิ่มโล่เข้าไปแล้วก็คิครับ หวังว่าจะคิเวทกับเขาบ้างครับ เมื่อกี้ยิงไปสามนัดไม่คิเลย อ่า แล้ว Perfect Rebound มาครับ ผมคิดว่ามันไม่ช่วยอะไรครับ ผมไม่น่าจะหลบได้เยอะขนาดนั้น ก็ซื้อเป็น Dodge Shield ดีกว่าครับ เอามาช่วยเพิ่มเกราะให้ อย่างน้อยเราก็อาจจะกันฟอสโนวาได้บ้างครับ แล้วตอนนี้กลับมาเจอแอคอีกรอบ โอ้ แล้วเขามีคีทองแล้ว ยิงไหมครับ เขายิงไม่ออก โอ้ แล้วเราคีนะครับ คีเวทพันเจ็ด ก็ regen ulti กันต่อครับ แล้วก็เมื่อกี้เราโดนฟอนโนวาตบมาก็ต้องซื้อฟิต Antidote และ Shield Dodge ครับ เพิ่มโล่ค่อนข้างดี ไหนๆแล้วก็ขอซื้อดอทบูสักหน่อยครับ มาซื้ออะไรตอนนี้ ตาต่อไปน่าจะเจอ เจอลิสคิงครับ เป็นสาย Attack เราน่าจะได้เปรียบครับ เขามาเล่นสไตล์เดียวกับตัวสโนว์แมนนะ Attack น้ำแข็งประมาณนั้น แล้วยิงนัดที่หนึ่งไปครับ ลอยไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กว่าจะถึงครับ แปดร้อย โอ้ พันหกครับ รอบที่สองกีครับ เรียบร้อยไปเลยครับ อ่า แล้วตัวใหม่ครับ โดนแอคเก็บไปครับ ทำให้เราไม่แพ้ทางมากครับ ผมว่าผมแพ้ตัวฟอสเมดมากกว่าแอคครับ แล้วเลือกเป็นเบดเลดครับ ให้ skill ฟูรี่เราติดไวขึ้น จริงๆผมน่าซื้อไอ้ตัวนี้นะ อ่า ซื้อจริงด้วยครับ เพราะว่าแอคเขาไม่มีหลบ เราสามารถทำ damage หลากหลายให้ให้เราเร่งเกจ ulti เราได้ครับ เนี่ย Shield Strike ก็น่าซื้อ แล้วมาดวลกันครับ ใคร ใครแพ้คือจบเลยครับ เลือดเหลือเท่านี้ แล้ว Attack Mid ห้า ผมทำงานได้ดีครับ เขายิงไม่ออกเลย มีแต่ Auto Attack อย่างเดียวครับ อ๋อ แล้วแอคมีเกาะครับ ทำให้ damage ลดไปสอง ทำให้เขายังไม่แพ้ครับ แล้ว refresh หากันต่อครับ เลือกเป็น Fury คิครับ เบสชิล โอ้ ulti ดีๆทั้งนั้นเลยครับ มาเต็มเลย เลือกเป็น Fury Ultimate ครับ Fury Energy แล้วก็เป็น Fury Dot ครับ เมื่อติดสถานะ Fury จะเพิ่ม Dot นิดหน่อยครับ มาอัพตอนนี้ก็สายไปแล้วครับ ดวลกันครับ ตาสุดท้ายแล้ว skill rare ของสาย ulti เรายังไม่ครบครับ แต่แอคเขาก็ยังขีไม่สี่ดาวเหมือนกันครับ โอ้ damage ค่อนข้างสูสีครับ เรานำมาเล็กน้อยครับ โอ้เขามีโล่ครับ เรียบร้อยแต่เรามีเวทครับ ได้เสียวอยู่เหมือนกันครับ ถ้าเมื่อกี้ยิงไม่ทะลุโล่เข้าไปนี่ เราอาจจะเป็นฝ่ายแพ้ครับ ตอนนี้เป็นสาย ulti ไม่มีฮิวครับ ได้ชิลดอทแบกเอาไว้ครับ